Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
ทันเปล่าวะ
เยอะเปล่าวะ
ฝนไม่ตกครับ
มีคนบินมาสนามมวยกับเราอะ
Microphone activated.
มีคนบินมาสนามมวยอะมีสนามมวยมาใช่ใช่
ไม่เห็นมีคนบินมาเลย เดี๋ยวโอเค
มีค่าจ็อบเลย
เราถึงก่อนมั้ง
เยอะปะ
เห็นแค่ตีเดียว
แต่ตีเดียวเหรอโอเค
เหมือนเห็นตัว
เดี๋ยวไฟไป
เอาปะวัดใจปะสนามมวย
ไม่เห็นตัวเดียว
ได้
โอ้ยชิกูดิ่งเหี้ยวะเนี่ย
ตัวเดียวด้วยนะเอาสองเอ้ยต่อตีหนึ่ง
ผมลงชั้นหนึ่งให้
กูความหวังหมู่บ้านเลย มันหนีวะ
เออมันหนีมันหนี
โดนวะ ไม่กูวนตามเลยไอ้สัตว์
เออวนตามแล้ว
ตึกซ่อมข้างขวาตัวหนึ่ง
โอเคพี่ผมไปละ
ฝั่งคาริโนสองตัวมารุมตึกซ่อมก่อนได้นะตัวเดียว
ใช่
ใต้ตีนกูเลย เฮ้ยมันหนีไปหมูกรอบเปล่าวะพี่ผมไม่ได้ยิน
แน่ใจ
ใช่ใช่หมูกรอบ
โอเค ซ่อมหนีให้หมูกรอบละ
ผมฆ่ามาได้นะ เฮ้ยหลังคาคาสิโนสองตัว
ไม่มีปืนยิงวะ ถ้ามีปืนนะกูยิงได้แล้วเนี่ย
มันลงหลุมหมดแล้วพี่
เออ
บ้านมาร์กเลยเนี่ยตัวเดียว เงียบไปแล้ว อะไรมันน่า
แดงนะพี่จอปะ
ฮะพี่มีแต่งมี
แดง
ตั้งแล้ว
แดงกิบแดง
มันลงทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ยสามตัวเหรอ
เออ ตู้ที่
น่าจะสามตัวพี่เห็นสามตัว
ไปวิ่งไปด้านข้างๆคาสิโนตัวหนึ่ง
มันเสียป่ะพี่จอบ
อ่ะเอา
บ้านเหลืองใช่ไหมแมน
บ้านเหลืองแดงอ่ะ
มีกระสุนเขียวเยอะป่ะผม
เหลืองแดงเหลืองแดง
ส่วนเขียวมี 40-60ครับ
เที่ยวสองเป็นสีแดงอ่ะ
เนี่ยอย่างนี้ไอ้เหี้ย
หายวะ โอ้เลย
หมูกรอบมีเหรอ
มีตัวหนึ่ง หายไปไหนแล้วไม่รู้
หายหมดเลยอ่ะเหมือนไปโซนใจเย็นปะเนี่ยทำไมไม่โผล่เลยบ้านข้างคาสิโน
ออกได้นะเอาจริงอ่ะ
เจอจนกว่ามันเราจะกลับมา
มีรถปะ
มีรถ
<laughs> บีมหายไปนานเลย
เดี๋ยวเราไปเจอบ้านพักดักมวย
ใครนะเจ้าแมน
บีมลืมบีน
เดี๋ยวออกดีกว่า
ออกดีกว่ามันแบบ ว่า
เยื่อ
เยอะ
เออมันไม่ได้จะเอากับเราด้วยเฮีย
เยอะเกินไปเว้ย
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวอ่ะ
มันมาสดใสเงี้ยเออมันแบบว่าพอไปหาได้ อยากเขาก็น่าจะอยากออกเหมือนกันแหละ
ไอคอมมันเล็กๆวะ
โจโหมดเปล่า จบ
เออว่ะ
เออว่ะมาละ
นั่นมาพี่พูจีเนียน
พี่กด F11 ไว้ด้วยว่า
เออ เล่น1,900มันชอบสับสนไงส่วน1,700
โอ้แล้วกูเล่นมาแหลกๆตั้งนาน
เอ้ยเปลี่ยนเป็น AK ดีกว่าคันนี้ M4 ปะ
ไอ้ชาติ
เอาเดี๋ยวพี่เล่นถ้าไม่เล่นอ่ะ
แต่
อันนี้แมนนี่ผมเก็บไป
ได้สุดแต่ได้สุดเขียวเนี่ย
กระสุนเนี่ย ไม่มีกระสุนไอเค
ได้ยินแล้วขับเราได้ยินแล้วขับรถปะน่ะ
มันได้ยินผมขับรถเอามาเก็บอะแน่ๆละหนึ่งผมว่ามันได้ยินอยู่แล้ว
ต้องรีบออกว่ะไป
ไปเด ไปไหนวะล่ะรถจะดังหนามมวยปะ มันมีคนอยู่ใจเย็นสองปะ
ที่ต่อไปเมื่อกี้ไม่เห็นอะ
ไม่รู้อ่ะ
เออผมว่าเราไปได้
ถ้าใจเย็นสองเรารูดมันเลยปะล่ะเอ้ยเราชนเราหนีได้อยู่เออหนีได้อยู่ปะ
ผมว่าถ้ามันอยู่ใจเย็นสองจริงเราแทงไม่เลยดีกว่าปะ
เออ
ผมว่าเรามีคนหล่นแน่ถ้ามันอยู่ใจเย็นสอง
ทางใครทางมัน
ลาเปติต้ายาว
เปิดลำดอก จัดแค่วง QC แม่พี่อยู่บ้านนี้ผมรู้
แน่นอน
วันนั้นพี่แมน <laughs> จำได้ไหมที่พี่แย่งรถพวกผมอะภาคสองอะ
แก๊สแม่พวกมึงนะไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยลง
ก็สด แล้วกูไปเล่นกับพวกมึงเลยนะมึงรู้ปะ
<laughs> พี่รู้ป่ะก็คือเออไอคนนั้นคือผมพี่ที่ผมบีบแต่พี่อะ
เออกูก็บีบแต่เออเคยมาดิมาดิ
คือ ไอรอบบล็อกสุดท้ายที่ชนผมนะคือจบเลยอะ
เออ
แต่พี่หักขวาแม่ยาย
อะไรเหี้ยรถตู้ยันแม่ทำงานกันเป็นทีมเลยไอ้สัตว์
<laughs> ทำงานเป็นระบบ <laughs> ตกใจมาจากนั้นเลยพี่ ผมไล่
ตอนแรกก็คิดว่าไอ้ปื้มเออทักทายยัดแม่
ผมเลยเจ็ด คือไม่รู้ว่าลงสามตัวใช่ไหม
แต่พักมีรถตู้ใจตอนเห็นรถตู้ใจกูแม่งไม่ดีละ
<laughs>
ตอนนี้ยังไม่มีคน
ไปฟาร์มป่ะพี่แมน
ประดิษฐ์
55 คน
เหมือนมารอห้องนานกันแล้วมันตั้งใจเล่นกันวะ
ก็น่าจะ
ก็มีส่วน แรงเราเริ่มเยอะแล้วด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ฟันให้เลยนะครับวะ
พอแรงมันเริ่มเยอะมันก็แบบว่า
อ๋อ
ตรงบันไดผมเลยเอ้ยผมเก็บให้เนี่ย
ไม่อยากตายไวกันหรอกเลย ผมว่าถ้าสักประมาณคนเหลือ30อาจจะเริ่มกล้าตายกันแล้วเว้ยพอตายไปมันก็ไม่ลดจะบวกน้อยลบน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เอ้ยมีคนมาข้างบนหัวบ้านนี้
คนเล่นได้หรอวะบ้านแบบนั้นสัตว์
ติ่มรอมันได้นะ มันไม่รู้เราอะแต่น่ารู้แล้วเรามาขนาดนี้
บ้านนี้เนี่ยเล่นได้แต่ในแข่งไงเหี้ยได้อยู่
ต้องวงเล็กๆด้วยนะวงใหญ่ๆไม่มีคนเล่นหรอก
เล็กใช่โดนเจาะยางยับ ต้องมอไซค์ว่ะ
ไม่เคยเล่นเลยวันนั้น
ผมเคยเล่นอยู่ถ้ามีมอไซค์กักได้
วงหนีก็สนมากูบอกเลย ว่านั้นอะ สนแหละ
เล่นได้เดี๋ยว QC มาเล่นไม่ได้
แฟดไฮสองอันใครวะ
QC กักเนี่ย ไม่ได้ได้ไง
เกิน เกิน ใช้แฟนไฮได้นะเบน
อ้าว ใช่เฮ้ยไม่ใช่นี่
พี่แม่แฟดไฮ
กักนี่ เข้าได้ทุกวง
อ๋ออะไรอย่างงี้พอ ไปให้ไปให้ไปให้ หยอกหยอก ครับ คนที่มั่ว
ไอ้เขาจะกล้าทีมเขารู้ทั้งรู้ว่า QC เล่นแย่แต่ไม่มีใครกล้าทีมหรอกพอโดน1 เก็บ 4อ่ะ
โอ้ถ้าพูดไงเขาไปไลน์ BRU กันหมดแล้ว
เขากลัวโดน QC 1 เก็บ 4เลยไม่ค่อยกล้าชน
แต่ลายเนี้ยขออาศัยบุญหน่อยนะ ข
อะไรไม่ต้องไปไกลไปไกลไปไกล
ออาศัยบุญหน่อยดิ
มาดิมาดิมาดิลองมา
เออหยอกหยอก
สักครั้งเลย
หยอกหยอก
ลองมาสักครั้งดิ
แล้วแฟดคำมาจริงนะไอสัตว์
มาดิมาดิ
ชอบวะ
พี่คือวันนั้นอ่ะ
มาแล้ว
ลายเนี้ยมันแน่นมากเลยเว้ยแล้วคือแบบพี่ไม่มีที่ไปอ่ะพี่หล่นพี่ไปลายเนี้ยก็หา
แต่แค่คิดใช่
กับเชื่อ ว่าไม่ทำจริงเลย
อ๋อ
แต่คือว่ามึงแซงกูไปแค่นิดเดียวอ่ะไม่งั้นมึงโดนแซงลงเลขสี่แล้วกูเข้าเลขสี่แล้ว
ไอ้ภูแม่งจิตวิทยาการแข่งไอสัตว์
นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวเลยอ่ะกูจะเข้าได้อยู่แล้วอุ้ยมึงชนสี่เลยอ่ะกูเห็นมึงชนอันนี้สี่เลยอ่ะแล้วก็ไปเล่นบ้านนี้ตัวหนึ่ง เอาสายตามมาทีหลังอ่ะกูเห็นหมดทุกอย่าง
ดีแล้วดูไว้
เฮ้ย เฮ้ย
ทำนิ่งเรามาปะกัน
แบบนั้นนี่คุณ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ยิงฟรียิงฟรีมาเนี่ยมาสองเชื่อระดมยิงหน่อยได้ป่ะตรงรถอะ เห็นปะเดินโล่งๆอะ
เออเอาปะ
ผมคูณสองอะเดี๋ยหนึ่งเอาปะล่ะ
เฮ้ยกูต้องโอ้โห
มีใครพร้อมเปล่า เห็นยังเอาปะ
มาเลยเบนโอ้มัน
เจาะ ต้องเจาะยางมันก่อนมาภู
เฮ้ยถ้ามันนิดนึงอ่ะมันขึ้นรถซัดได้นะเว้ย
ไอ้
โอเค
โอ้โหยัดแม่
มันอยู่หลังกำบังมึงดูเดี๋ยวจะข้ามได้ไง
เจาะยางไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ต่อยางไปมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเว้ย
ไม่ตายหรอก
คูณสองเอาเลย
เฮ้ยมันจะยิงกูเปล่าวะ
มันไม่เห็นเราเลยโอ้หวยต่อยางมันเถอะ
แค่เนี้ย
ไม่ได้ทั้งยางไม่ได้ทั้งคนทีนี้ แม่งกูอยากชอบเลยวะ
รถมันควันดำเลยอะขับลงมาวะ ขับมากบวะ
มัน regroup อ่ะ
แม่ไม่ได้ทั้งยางไม่ได้ทั้งคนเลยสัส
พวกเราอะ แล้วกลับไปเล่นลาเบนนี่หลอมๆเลยเอ้า
อุ้ย
เอ้า
<laughs> มันโดนตัวบ้านที่กูบอกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสงสาร พระเจ้าพระเจ้าเลยพระเจ้า
regroup regroup นั่ง regroup ไอ้สัตว์
เหมือนไม่ตายนะ
หากันก่อนนะพี่เนี่ยได้เลยครับผม
พระเจ้ามันยิงที่เดียวกันแต่มันไม่ขึ้น
2-2นะ พี่แบบพี่กันละ
ไม่ได้
ไม่ได้ว่าเหรอ
จะ
เดี๋ยวนี้คูณสามมันหายากในแข่งเจ้าแมนได้เล่นคูณสามบ้างบ่วะ
ปล่อยอ๋อกูไม่เจอคนไกล
ได้เล่นทุกตาเลยเหรอ
ไม่เข้าใจคนไกล
ไม่
เนี่ยผมไ
ตอนแข่ง
ในแข่งคูณสามมันหาง่ายไว้กูพี่ว่า
ม่เข้าใจ แต่ผมไม่ได้เล่นเลยนะเว้ยวันเนี้ย
ไม่แต่ในแรงอะหายากคูณสามอะเป็นของแรงพอกับแม็กนัมอะ
เนี่ย เอาง่ายเลยวันนี้สองเกมแรกผมไม่ได้เล่นเลยคูณสามหาไม่เจอเว้ย
ที่ได้เล่นทุกเกม
เออ ต้องดีวะอ๋อเข้าใจเขาให้เข้าใจละในทีมเขาให้เจ้าแมนเป็นโนหนึ่งนะเรื่องคูณสามอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เคย
เวลาเจอคูณสามก็เอ้ยแมนแมนเอาเลยอะไรเงี้ย เข้าใจแหละ
ใช่
ถ้าผมเป็นคนในทีมเดียวกับพี่ผมก็ให้พี่วะ
พี่แมนคอมเพนเนี่ยพี่
เพราะพี่คมอ่ะ
อ้าว เฮ้ยพี่อยากได้ปืนคอร์สเนี่ยอันเดี๋ยวรอบพี่ไม่อยากได้เอสเคเลย
คมขนาดนี้
ไม่มีเลยผมได้เคเหมือนกัน
เฮ้ยผมพี่เจอมินิละหวานหมู หวานหมูกรุบกรุบ
User joined your channel.
ไอ้จ๊อบ
ว่าไงครับว่าไงพี่ ว่าไงพี่
ลง JL Nation กับพี่ปะ
วันไหนพี่
วันพรุ่งนี้อ่ะวันเสาร์
ได้หมดเลยพี่
ให้ไทยเนี่ยให้พรุ่งนี้มันติดแข่งแชมเปี้ยนชิพไงพี่
มีใครบ้าง
มีทีมฟอเรสมีแบ็คแพนเทอร์ลองกองวันก็อดไลท์4ทีมแล้วเดี๋ยวพี่กำลังหารวมคนพี่เสียดายถ้าสมมติมันเป็นรายการ JL แล้วมันเขาเรียกอะไร มันให้สล็อตทีมที่ประเทศที่ชนะเยอะกว่าในรอบ final อะไรอย่างเงี้ย กว่า JL ซีซั่น1ของเอเชียมาไงเอเปกมาไง
ได้หมดเลยพี่
พี่แค่อยากชนะเว้ยพี่ว่าเราชนะได้นะเว้ยเจอกับอินโดอ่ะ
เฮ้ยเจ็ดแม่มันทำไมมันยิงกูแบบนี้วะ
Microphone muted.
เดี๋ยวกูสู้อะไรจ๊อบ
ไหนนะ
รวมคนก่อน
Microphone activated.
มันอยู่บนบ้านนั่นแหละมันยิงผมแปลกๆอะพี่ มัน
อ่า
ใช่เหรอ
นั่งวัดผมแบบสุดๆแปลกๆมันยืนวัดสุดๆแปลกๆ
ซองแต่
กดเดียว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 
ไอ้ผมยืนวัดอะ ไอ้ที่ผมยืนวัดแปลกๆอะพี่จ๊อบ
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แม่งทำแม่งไหวอ่ะ
User left your channel.
คงแม่นเหรอมั้งไอ้สัตว์ เอาไอ้ที่ผมยืนวัดผมดาราน่ะ ไอ้เหี้ยมันสุดจังวะ เฮ้ยเก่งว่ะ
พี่แม่มีคุณไก่กับคุณสองปะ
มีคนสี่ไหนอยู่
พูดทำไม หึ
โอ้ยล้ำหลอก
อุ้ย
แข่งถึงไหนแล้วไม่เคยยิงกัน
วันหมูครีมเนย
เจ็ดแม่ไอ้ดอกสองลูกดอกบ้านโง่ไอ้เหี้ย บ้านโง่มีคนแล้วด้วย
มีเหรอพี่จ๊อบ
แต่บ้านโง่มีคนแล้ว
โอ้ยเวเนี้ยสบาย
นี่หมวกสองเหลืองมาไปจ๊อบหมวกใหม่
บอกสอง
ครับจะ
ไม่ ป้าหมดสองแล้ว
เฮ้ยมันเย็ดแม่ พี่จ๊อบเชี่ย
ว่าไงหัวแตก
ใช่เหรอ
F16 อ่ะ
มันโหดเปล่า
มาใหม่ดิเฮีย
<laughs>
เย็ดแม่กูมีดีนะเว้ย
ไอ้บ้านนี้มีคนเหรอนะบ้านโง่อะ
ไอสัตว์
ใช่ใช่บ้านโง่มีคนละ
เฮ้ยนี่เฮีย กลัวกูหน่อยเหอะเหี้ย ให้เกียรติปืนกูหน่อยไอ้สัตว์
ครับใช่แล้วเฮ้ย
ใหม่ที่เหี้ย
ไม่นับ
เกิดบั๊กเหรอวะ บั๊กด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงกูไอ้สัตว์ พี่พูดหล่อมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณที่พาดาวนะครับใช่ภูมิมันหล่อ
แม่งไม่ออกมาแล้วไอ้สัตว์ เหมือนแม่งมาฝากตาบาปให้กูแล้วก็แบบว่าปล่อยให้กูเป็นคนโง่ไอ้เหี้ย ไม่วัดกับกูอีกเลยอะ อารมณ์เหมือนวัดกับผมแล้วแม่งก็แบบมึงมันแบบมึงมันไร้ค่าที่กูจะวัดด้วยแล้วอะไรเงี้ยกูยิงหัวไปแล้วเยอะแล้ว
<laughs>
แพ้มันแล้วเอาให้ผมแพ้มันแล้วแล้วผมไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วไอ้เหี้ย รู้สึกว่าจะโดนหยาม มีโมงสองใหม่ป่ะพี่จ๊อบ
แต่พี่เดินหาให้ไม่พี่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ แต่ที่
เสียงปักกี้
ฟาร์มมาน่าจะไม่มี
ปักกี้มาพี่จ๊อบ
ล้อแตกล้อแตก
ใครได้คิวนะตอนนั้นอะ
เฮ้ยมันหัวเรามาจอดเล่น
ใช่ไหมมันหัว
ปีนมันหัวเรามาจอดเราเล่นแล้วนะ
อ่า
User left your channel.
ข้างบนก็จะขับพี่ไอ้เหี้ยที่มันวัดผมโหดๆอะ
อุ้ยเดี๋ยวบ้านเราหลอมๆเลย
สำรวมไปนานต้องมาอีก
ใช่มันนะมันต้องพิงตรงนี้เล่นไว้เดี๋ยวมันก็จะตีกันเราก็จะตบ
ยอด
ข้างบนหมดพี่จ๊อบ แกฟูนะ
Microphone muted.
จำหล่อเหมือนกันครับ
จับ
เฮ้ยตรงมาตรงที่พี่มามีคนรถ
<laughs> ขอบคุณที่พาเราด้วยครับ
พี่ไปช่วย
มาจอดนะระวังนะ
Microphone activated.
ภูก่อนเลย
Microphone
ระวังนะ
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องมาช่วยฟูก็ได้
muted.
นะครับโจดี้
พี่ผมจะมาเก็บของครับ
ต่อทุกคนนะครับผม
ระวังนะภูตรงที่พี่มา
Microphone activated. Microphone muted.
วันนี้สุดใจต่อแชร์ไม่กระจายให้ต่อไปครับขอบคุณมากนะครับ
เนี่ยพี่จ๊อบไอ้ตี้ที่มันให้แมนมันขับรถออกซ้ายไปแล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับผม
เนี่ยมันขับรถไปหาเจ้าแมนอ่ะ
Microphone activated.
มาดิ
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
ภูเป็นคนมาปะ
ต้องขับรถมาหาเราด้วยพี่จ๊อบ
พี่แม่ล้อแตกพี่
อ้าวยางแตก
ลองพี่สี่ตัว
ตัวเดียวด้วยไอ้เหี้ย
เออมันคูณแล้วพี่อยากไปเอาคูณมา
ไมนัสมีนะบินรอไมนัสลงก่อนได้
อืม
สองสองแล้ว
ไอ้บ้านโง่ออกวิ่งกลางถนนเต็มเลยบิน
น่าจะ airdrop
โอเคครับพี่จ๊อบ
บ้านโง่มันวิ่งไปตรงเล่นแถวๆเนี้ยเต็มเลยเลขสี่อะ
อืม
แม่แล้วมาขับไอ้ที่นั่นโดนเพื่อนด่าปะไหนสัตว์
ไม่นะจะมีคนอยู่นะเว้ย
เหี้ยไม่ขับความ
มันน่าดอกพี่แมน
เฮ้ย ไปเชี่ยร้อนไหลกลับมาเฮ้ยไม่นะวิ่งลง เต็มเลย ไหว มันถึงห้องน้ำแล้วตัวหนึ่งเบน
ผมโดนล้าไปตัวหนึ่งนี่หว่าเหี้ย
โอเคพี่ พี่แมนมาทำมันหัว
รักอยู่บอก
กระสุนเขียวที่ดี
เฮ้ย
โอ้เจ็บมากอ่ะ ต้องมาอยู่ห้องน้ำตัวหนึ่งนะเบนเดี๋ยวเราไปพิงกดมันได้
โอเคพี่ ได้เนี่ยซ้ายผมได้หน้าหมดเลยพี่แมน
ใช่ใช่
เฮ้ยมันน็อกว่ะ
กูต้องไปหาเพื่อนกู
หรือว่ามันคนละตี้กันวะเบน
คุณภาพกันพี่เนี่ยมันยิงน็อก
เปล่า โอ้ ไปเลยไปเลยมาจับ
เฮ้ยจะมีคนจะวิ่งลงมาอีกคนหนึ่งเบน
เอาแล้วเอารถกูไปจะไปด้วยไปด้วยเอารถผมไป
โอ้แม่งรัดกู
โอ้ยเชี่ยแม่งลาด
เนี่ย
พี่แมนเคลียร์มันได้ปะ
มีคนวิ่งขวากูเห็นปะ
เฮ้ยแต่ว่าค่อยๆได
ได้ได้ได้ รอก่อนได้ค่อยๆก็ได้เบน
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
้พี่ ผมจะลองหินนะ พี่แมนเคลียร์พี่แมนลองยิงข้างในก็ได้เดี๋ยวผมลองเล่นข้างบนให้
ได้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 
ข้างบนมันข้าง
รอมันยิงห้องน้ำแล้วบินค่อยลักไก่ก็ได้
ได้พี่
เดี๋ยวพี่ยิงห้องน้ำ
ข้างบนมันกดซุนเลยมันลงไปข้างล่างเลยพี่แมน
ใช่ใช่โอเค ไม่มีคนนอกวงด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ตายแล้วตอนน้องกูตาย
ห้องน้ำมีอีกตัวหนึ่ง ต้องออก
แค่กระสุนจะหมด
ห้องน้ำที่อยู่ในวงเนี่ยเหรอ
จ้า
ใช่ สวยเบน ห้องน้ำตอนที่พี่มานอกวง
มันโดนโซนแล้วนี่พี่
ยังไม่โดนครับ
โดนแล้วไม่ใช่เหรอห้องน้ำเลยที่มาร์ค
ยังเนี่ยวิ่งอยู่เลย ตายตาย
น่าจะเข้าใจคนละห้องน้ำกันละ mark ผม
อ๋อ
เฮ้ยซ้ายมา
มา mark หนึ่ง mark หนึ่งห้องน้ำนอกวง
ไปบินก่อนโอเคโอเค
ตายตาย
ห้องน้ำนอกวง
เนี่ย smoke เนี่ยหน้าพูเนี่ย
ตายแล้วห้องน้ำเดียวกัน
อ๋อใช่เหรอ
ยิ่งตายใช่ครับ
เอาก็มันโดนวงแล้วนะเจ้าแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวอาจจะห้องน้ำเดียวกันแต่คนละตัว
สวัสดีครับ FXG
โอ้ยห้องตายแล้วแหละ กล่องเป็นกล่องไปแล้วกลายเป็นนอนไปแล้ว
เวลาเป็นไฮไลท์ยิงฟรีหมดเลยไกลๆ
โอเคพี่เห็นแล้วเอาป่ะตัวซ้ายหนึ่ง
อะไร
สองเอ้ยไอ้เหี้ยไม่นิ่งว่ะ
เออรอก่อน
เดี๋ยวเรามันนิ่งยิงกันก็ได้พี่แมน
ได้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 โอเคถ้ามันนิ่งยิงเลย
ห้องเนินน่ะเหรอ
โอ้ยแม่
สามตัวเลย ตอบอยู่ไหนบ้างวะเบน
เนี่ยพี่บนหินเราเลย
ที่เก็บลูก เมื่อไหร่วงนี้จะมาวะไอ้สัตว์
รออยู่เหรอ
เอาไก่หาของทั้งวงนี้
<laughs>
ที่มีส่วนเขียว 200เอาต่อเอาไปจับ
เดี๋ยวมี40 เก็บ ได้เอาขอดูบ้าน
อ๋ออยู่บ้านนี้
อ่ะจับ
ครับบ้านซ้ายต้องออกกับแมน
โอเค
เฮ้ย เนินแมนเห็นปะเห็นเนินปะมาสอง
เห็นเนินละ มาร์คสองเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เนินนั่นแหละเนินแหละ แม่โอ้ซ้ายยิงกูไอ้สัตว์
ดูได้ปะนะ
save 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 ละ save ละ
ขวาขวาจ็อบขวาอีกโอเค
save ละเออ
ในเมืองมีคนอ่ะรอให้เราให้กัน
บ้านออก
สายยิง
หน้าตี
กูสายยิงนั่น สองเม็ดติด
เออผมว่าไปรับบ้านน่าจะเฟี้ยวกว่า
ก็เดี๋ยวมาก่อนได้นะ
อืมตรงนี้เล่นได้พี่แมนมาร์คสองอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจบเป้าเอ้า
เอ้า นึกว่าติดแล้ว
เหี้ยนึกว่าติดเหมือนกันมันมาตีแล้วว่ะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ผมกำลังไปช่วย
คือว่าไม่กูปั๊มยาแบบขาดปะ ขอลงไปปั๊มยาก่อน
ให้แมนผมมาแล้ว
มันน่าจะวิ่งขึ้นไปฝั่งโน้นอะ
แม่อย่าติดกูนะไอ้สัตว์
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเป็นทาง 107 105
โอเคโอเค เนี่ยเนินหน้าเราน่าจะเจอ
ใช่ใช่ใช่
เคลียร์พี่แมน
ได้ได้
เขาดอกก็รู้ตัวเองน็อกตามไอ้สัตว์คนสุด
ผมเคลียร์สุดเลยนะ
เฮ้ย ทำไมมันไม่เดินฝั่งนี้เลยวะ
ไปฝันดีครับฝันดีครับบ๊ายบาย
มันวนไปฝั่งโน้นวะ สวยเลยบินถ้าเป็นการบินกลับมาก่อนได้เหรอ
ได้ได้ได้ เฮ้ยเราบนไปฆ่ามันยิงหลังหมดเลยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไปฝั่งโน้น
วนได้นะ
ได้ได้ได้
นี่เราบนฆ่าโอ้ยเหี้ยได้เหรอวะบ้านยาวมันยังอยู่อะ
หรือกลับไปดีวะกลับเล่นฝั่งภูดีวะ
เออกลับได้ฝั่งภูเดี๋ยวพี่นั่นนะ เดี๋ยวผมไปฆ่าไฟแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวกลับมา
แม่เข้าหัวอะไรไอ้สัตว์เนี่ยตี้มันในเอาควา
โอเค เอ้ย
ไอ
เดินมาใกล้บินป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
โอเค
ไกลพี่แล้วล่ะ
นายนี่มาสอง
พี่มาเลยต้นไม้แห้ง
ใช่
มาเล่นไปสองคนนะมา
ครับ
โอ้ยัดแม่อย่าแม่นขอร้อง
ช่วยหน่อยได้ปะ
ด้วยเหรอ
รอรอรอ
ผมมากักวงให้นะพี่
โอเค
ผมไม่ได้
กดมันไล่มันไว้เดี๋ยวค่อยเราลงก็ได้
ปูบนหัวปูมีตรงนี้
ครับผมเห็นแล้วบนเนินใช่ไหม
มาร์คสาม ใช่ใช่
ไม่รู้ในลาเบนิต้ามีเหรอ
มีบ้านนี้พู มาสองล่าสุด
หัวแตกหัวแตก หัวสามหัวแตก
เฮ้ย
มันเล่นเหมือนโซนเจ็คเลยว่ะ
มากดจากเนินใกล้ ว่าเราต้องถอยแล้วล่ะ
น้องถอยนะพี่เออไม่งั้นโดน
ใช่เดี๋ยวเราจะลงยากจัดเลย
เอาสุดเอาสุด
ผู้ลองซ้ายนะผม
ครับ
ซ้ายดันมาสามตัวมั้งโห
สวัสดีครับสวัสดีครับลัตเต้
มันบอกว่าพี่อ่ะ
มันจะขึ้นมาบนเนินอ่ะนะ
ใช่มันจะดันมาเอา
มันเล่นได้ไงวะไอ้เหี้ย
เล่นเนินเฟดกัน
มาร์คใหม่กูฟรี เจ็บ
ซาก เที่ยนซาก ที่โผล่มายิง
เนี่ยอาร์ตินอ่ะที่ยิงจับอะใช่ป่ะ
ไม่จะโดนไอ้ ใช่ปะน่าใช่ปะ ไม่ก็ไอ้ตี้ไอ้ควาไอ้ควา
ผมเข้าบ้านนะ
ไม่ได้ตรงนี้แหละ
ยาว ที่นี่มาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
เนี่ยตัวที่ผมเห็น
เฮ้ยมันวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาเวนี้
โอเค กดกูยับเลยนะ กดเป็นเสี่ยวเลยนะ
หัวแตก
ผ่านมาก็ต้องลง
โอ้ยเย็ดแม่โอ้โหกูจะโดดมาแบบนี้เหี้ยเนี่ยเพื่อน
ต้องเคยได้ยิน ไม่รู้ครับพี่นิวมันแบบอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างไหม
นี่นายเก่งมากเลยครับ
สวัสดีครับ
เอวีเท่าไหร่ครับ95ครับ
ตัวบนน็อกตัวบนไกลสุดน็อก
เจ็ดแม่ก็มาดิสัตว์
ผม25 ดาวแล้วนะ
เป็นคนละหัวไปไอ้เหี้ย
เจ็บมากตัวหนึ่งตัวสอง
ทำไมเขายิงไงเจ้าอากัน MK กันมินิกูแม่งดูป่องจังวะ
คิดเบอร์อะไรพี่แมน
นี่มินิ
มันจะไปชุบเพื่อนซ้ายบนสุด
ในเมืองไม่น่ามีคนแล้วเปล่าวะ
มีในเมืองมี
ใช่เหรอในเมืองอ่ะ
เพิ่งวิ่งไอ้ตัวที่วิ่งลงมาที่บอกเนี่ยตามมาร์คเลย
อ๋อมันต้องมาไอ้เหี้ยรอเลยคิวฟรีเลยมหาศาล
แม่จบเมือง
ขวาก็มีว่ะไอ้โพ
กูยิงกับมันอยู่เนี่ยขวาสามตัว
ไอ้กูเห็นมาละตัวนึง
ขวาน็อก
เจ็ดแม่เมาเบิร์นโอ้โหทั้งเบิร์นทั้งยิงไม่ออกโอ้โหจีโป
แต่ในเมืองไม่น่ามีคนแล้วเปล่าวะ
อาจจะเหลือตัวหนึ่งปะ
สองขวาน็อกสอง
เจ็ดเลอ
ดูตาพูเอ็มเคสุกี้
ตัวผมว่าให้สอง
เหมือนในเมืองไม่มีคนแล้วนะ
ไม่มีคนก็หล่อมจัด
บินถ่ายซ้ายขึ้นมาได้ปะ
ได้พี่
ขวาเหลือตัวเดียวขวาเหลือตัวเดียว
แต่พี่ตรงกลาง เอสเคเนี่ยเหรอ
ขวาตัวเดียวพี่ขวามาร์คสองตัวเดียว
พี่แมนมันหัวพี่เลยพี่แมน
เราให้ได้เราให้ได้แมน
เจ็บพี่แมนเจ็บ2 เมตร2เมตร2 เมตรพี่แมนขึ้นได้ขวามือนะขึ้นไปขวามือหน้าปั๊มยาอยู่
ขวาตายขวาตาย
ซ้ายมือมีตัวหนึ่งพี่แมน
ไม่ได้วะต้องลงไม่พอจัด
ไม่จำไม่ได้ช่วยนะลงมานะ
แม่
ได้ไหมบนหัว
พี่แมนซ้ายมือมี
ไม่ตายเลย
แต่ตอนในเมืองมาแล้ว
เอา เหี้ย
ในเมืองแล้วว่าทางนั้นนะในเมืองนั่งเนียนวะ
เออต้องในเมืองนั่นเดียว
อ๋อหรือตรงไอบีนเหรอ
เอา เมือง
นี่ในเมือง
ในเมืองยิง
ตัวนึง
ถ้าสองชั้นมั้ง
เนี่ยบ้านของชั้นนี้ที่กูมา
ใช่
เออ
ก็ครบแล้วหน้าบิน ไม่ใช่หน้าบินยิงน็อกแล้วก็คือนะของชั้นครบ
ตายแล้วหน้าพี่น้องแล้ว ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย
3 เมตรติด3 เมตรติดเจ็บแล้ว ไอ้เหี้ยมันเซต3วะ3ประตู
ชั้นหนึ่ง
ตอนเด็ก
ว่าแล้วไม่ต้องโดดหลัง
Microphone muted.
นอน
เดี๋ยวผมพี่บินจังเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับที่50 ดาวขอบคุณมากนะครับเจ้าอี้ขอบคุณมากครับ
พี่โปรไม่เหมือนคนใช้เลยอะไรวะเนี่ย
พี่บินได้ปรับปุ่มในเกมไหมครับปรับครับ
พี่แข่งเกมอะไร
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Microphone activated.
โอ้ย โชเบลลี่ปวดหัว
เดียว90แล้วเว้ย
ทุกคนหนูต้องปิด stream แล้วนะเจอกัน บ๊ายบายทุกคนขอตัวไปนอนก่อนนะไปก่อนนะปวดหัวแล้วไม่ไหวจริงๆเจอกัน
Sound muted.
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yum.